Upline มาชวนคุณ อ่า upline มาชวนคุณ แล้วหลังจากนี้คุณก็ซื้อกินซื้อใช้ เอ้าสมมุติ คุณซื้อกินซื้อใช้ หนึ่งพัน บาท เอาสมมุติ แล้วคุณก็ไปชวนคนมากินไปชวนคนมาใช้ สมมุติเดือนนี้คุณได้ยอดมาหมื่นหนึ่ง อ่ายอดหมื่นหนึ่งคุณได้ สามเปอร์เซ็นต์ ได้โบนัสเท่ากับ สามร้อย บาท นะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ชวนคนมากินมาใช้ต่อไป ก็เราทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราได้ยอด สองหมื่น เราก็ได้ หกเปอร์เซ็นต์ เราได้โบนัส หนึ่งพันสองร้อย บาท หลังจากที่เราชวนคนมากินมาใช้แล้ว เราก็ชวนคนมาทำ ก็คือ ไปชวนคนมาศึกษาเรียนรู้ทำธุรกิจเหมือนกับคุณ อ้าว สมมุติตอนนี้ คุณเนี่ยไปชวนคนมากินมาใช้แล้ว แล้วคนนี้ก็บอกว่า เออนะ เห็นไปประชุมกันบ่อยนะ เราไปด้วยที่ หรือไม่เราก็ชวนคนที่เคยใช้เนี่ยมาฟัง พอฟังเสร็จเขาบอกว่าก็ทำด้วย แล้วก็ให้เราหาทั้งสามคน หลังจากสามคนนี้เริ่มเข้าใจ เขาก็มีการแตกเครือข่ายต่อแบบนี้ครับ เขาก็เริ่มมีการแตกเครือข่ายไปแบบนี้ อ่า พอแตกเครือข่ายปั๊บ เขาก็เริ่มมียอดธุรกิจจากการสั่งซื้อของตัวเขาเอง และก็กลุ่มลูกค้าของเขา เอาสมมุติว่าแต่ละทีมมีแต่ละคนมียอด หนึ่งหมื่น และกลุ่มลูกค้าที่คุณชวนมากินมาใช้หมื่นหนึ่ง แล้วคุณทำไปสักพักหนึ่งคุณก็เก่งขึ้น เดือนหนึ่งคุณใช้มั่งขายมั่งนะครับ ได้หมื่นหนึ่งด้วย พอสิ้นเดือน Amway บอกว่ารวมยอดกันทั้งหมดที่ตัวคุณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอรวมกันแล้วปั๊บคุณได้ยอดมา ห้าหมื่น ยอด ห้าหมื่น คุณได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ได้เงินเข้ามา สี่พันห้าร้อย เงิน สี่พันห้าร้อย บาทนี้ถูกแบ่งจ่ายไปที่นี่ คนนี้ยอด หนึ่งหมื่น ก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ได้ สามร้อย สาม คนนี้แบ่งไปที่ เก้าร้อย ที่เหลือของคุณคือ สามพันหกร้อย นี่คือรายได้ที่เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณ ถ้าคุณมีครบ สาม ทีม Amway ให้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็คือเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาคูณ สามพันหกร้อย ได้อีก เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รวมแล้วคุณได้ สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้ Amway เพิ่มให้กับคนใหม่ เอายกตัวอย่างเหมือนน้องเนี่ยสองคนเนี่ยเรามาสมัครเสร็จเราไปหาลูกค้า แล้วถ้าเกิดว่าได้ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าตัดสินใจที่จะทำ Amway กับเราด้วย สายที่หนึ่งมียอด ห้าพัน สมมุตินะ สายที่สองมียอด ห้าพัน สายที่สามมียอด ห้าพัน ส่วนตัวของคุณก็คือมีกลุ่มลูกค้าของคุณอยู่แล้ว ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมี downline สมัครเป็นนักธุรกิจ และแต่ละกลุ่มมียอด ห้าพัน ห้าพัน เนี่ย คุณก็จะได้อีกสายละ ทีมละ ห้าร้อย ก็คุณได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมแล้วคุณได้ ห้าพันแปดร้อย ยี่สิบ บาท นี่คือระดับ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ้าวน้องดูแผน นี่วันนี้พวกเราถ้าเกิดว่า เอ่อ ใครที่สมัครใหม่ ถ้าคุณสามารถทำตามแผนนี้ได้ก็คือตัวคุณเรียนรู้ให้เก่ง ไปชวนคนมา แล้วก็ไปชวนคนมาใช้ ไปชวนคนมาทำ และคนที่มาทำสมัคร เก้าร้อย กับคุณ คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามนะครับ มียอดคนละ ห้าพัน ห้าพัน แล้วคุณมียอด ห้าพัน คุณได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย แล้วยอดทั้งหมดนี้มารวมคิดตามเปอร์เซ็นต์ปกติอีกนะครับตามแผนเดิมอีกเนี่ยเหมือนคุณเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเสร็จเหลือ สามพันหกร้อย พอคุณมีครบสามสาย Amway ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เงินก้อนนี้มาและถ้าเกิดสามสายมียอดสายละ ห้าพัน ห้าพัน ก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นี้มารวมแล้วคุณเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าพันแปดร้อย น้องถ้าได้เดือน ห้าพันแปดร้อย เพิ่มเข้ามาในบ้านบ้านชีวิตดีขึ้นไหม นั่นแหละวันนี้เรามาทำ Amway เพื่อสร้างธุรกิจเพื่อหารายได้เสริมหารายได้เพิ่มนะครับหลังจากที่คุณมี downline สามคนที่เอาจริงแล้วคุณก็ช่วยหา downline สามคนที่เอาจริงให้กับทีมที่หนึ่งเราก็ช่วยกันหาช่วยกันทำ อ่าแล้วก็แตกเครือข่ายไปแบบนี้ เอาวันเวลาผ่านไปสายงานนี้มียอดหมื่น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 อ่าพอมารวมตรงนี้ก็เป็นห้าหมื่นรวมตรงนี้ก็เป็นห้าหมื่นรวมตรงนี้ก็เป็นห้าหมื่นตอนนี้คุณทำไปผ่านไปปีที่สองแล้วครับสายงานนี้มียอดห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นพอสิ้นเดือนมารวมกับคุณด้วยกลุ่มลูกค้าด้วยก็เป็นสองแสนครับ เอาตอนนี้คุณมียอดสองแสน ถ้าคุณมียอดสองแสนคุณได้คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้เงินมา สามหมื่น เงิน สามหมื่น นี้จะถูกแบ่งจ่ายไปที่นี่เขามียอด ห้าหมื่น ก็ได้ สี่พันห้าร้อย นะครับแบ่งไป หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ส่วนที่เหลือเป็นของคุณคือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วถ้าเกิดคุณมีครบสามทีม Amway ให้เพิ่มรอบนี้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยได้อีก แปดพันสองร้อยห้าสิบ รวมแล้วคุณได้ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นี่คือรายได้ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายได้ของคุณตอนที่คุณมียอด สองแสน ที่รวมจากทีม ถ้าปีที่สองคุณได้เท่านี้ ดีไหมเนาะอ่าโอเคแล้วหลังจากนี้ผ่านไปสองปีสามปีสายงานนี้ก็คนนี้กลุ่มนี้ก็ก็แตกเครือข่ายของเขาไปแล้วก็เขาก็มียอด ห้าหมื่น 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 พอมารวมตรงนี้ก็เป็น สองแสน แล้วมารวมสายที่กลุ่มที่สองก็เป็น สองแสน นะครับนี่คือสามปีต่อมาสายงานนี้ก็มียอด สองแสน พอสิ้นเดือนรวมกันแล้วได้ หกแสน นี่คือเฉพาะทีมนะฮะเฉพาะกลุ่มแล้วก็ มารวมกับลูกค้าและคุณขายเองมั่งใช้เองมั่งสัก ห้าหมื่น พอเอา อ่าแล้วก็พอทีนี้รวมกันแล้วทั้งหมดได้สองเออหกแสนห้าหมื่นนะครับตอนนี้รวมกันแล้วได้หกแสนห้าหมื่น ได้หกแสนห้าตอนนี้ยอดในทีมรวมกันแล้วได้หกแสนห้านะครับคุณทำไปปีที่สองที่สามแล้วนะคูณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นได้เงินเข้ามา หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับเงินนี้จะถูกแบ่งจ่ายไปในทีมนี้ทีมนี้ สองแสน ได้ สามหมื่น ครับก็สามทีมก็แบ่งไป เก้าหมื่น ส่วนที่เหลือเป็นของคุณคือ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับถ้าคุณมีครบสามทีมก็ได้เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คุณได้อีก สองหมื่นสามพันสองร้อย ห้าสิบ รวมแล้วคุณได้ทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่คือรายได้ของคุณในปีที่สามนะครับ แล้วทีนี้พอคุณเป็นระดับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือมียอด ห้าแสน ในทีมรวมกันแล้วเนี่ย เดือนใดที่คุณมียอดครบ ห้าแสน คุณก็ขึ้นตำแหน่งระดับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เดือนแรกเนี่ยเขาจะเชิญคุณไปรับเข็มโรงแรมคริสตัลนะครับ รับเข็มเงิน พร้อมด้วยจ่ายเงินค่าตำแหน่งให้คุณเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่คือเงินค่าตำแหน่งนะครับ อ่า นี่คือเงินเดือน อ่า โอเค ตอนนี้คุณเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เดือนที่หนึ่ง คุณเป็นเข็มเงิน แล้วหลังจากนั้นคุณเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบ สาม เดือน คุณเป็นตำแหน่งเข็มทอง พอคุณเป็นตำแหน่งเข็มทอง คุณได้เงินค่าตำแหน่งอีก สี่หมื่น บาท พร้อมด้วย Amway จะส่งหนังสือเชิญมาถึงบ้านเลย ให้คุณไปเที่ยวสัมมนาในประเทศ สาม คืน สี่ วันฟรี นะครับ ในประเทศไทย นี่คือเป็นนักธุรกิจในระดับเข็มทองนะ หลังจากนี้องค์กรของเราก็เติบโตขึ้น เติบโตขึ้นเป็นเดือนที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ที่ หก พอครบ หก เดือน คุณก็ได้เลื่อนตำแหน่งจากนักธุรกิจ Amway ระดับเข็มทอง คุณเป็นนักธุรกิจ Amway ระดับแพลตินัม อ่า คุณเป็นแพลตินัม ถ้าเป็นตำแหน่งแพลตินัม คุณได้ค่าตำแหน่ง หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ นี่คือค่าตำแหน่ง อันนี้คือเงินเดือน อ่า ตอนนี้คุณเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบ หก เดือนแล้ว คุณเป็นแพลตินัมแล้วครับ อ่า คุณเป็นแพลตินัมแล้ว พอคุณเป็นแพลตินัมปั๊บเนี่ย เงินค่าตำแหน่งเอาไปเลย <coughs> เป็นปั๊บ Amway จ่ายให้คุณเลย แล้วก็นี่คือเงินเดือน แล้วก็ถ้าคุณเป็นแพลตินัม Amway ก็จะเชิญคุณไปเที่ยวฟรีต่างประเทศครับ ปีหน้าก็ไปกันที่สิงคโปร์นะครับ นี่คือเรื่องราวของการเป็นนักธุรกิจ Amway ระดับแพลตินัม พร้อมด้วยเชิญคุณรับเข็มเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปให้คุณลงในนิตยสาร Amway ประเทศไทย เป็นระดับแพลตินัม ลงรูปในหนังสือ แล้วก็หลังจากที่คุณเป็นแพลตินัมแล้ว คุณก็จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนี้ เครือข่ายที่เราร่วมกันสร้างกับ upline วันที่คุณเป็นแพลตินัมแล้ว คุณก็จะแยกออกจาก upline upline จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ จาก Amway ยอดของคุณจะไม่ไปรวมกับ upline แล้วก็จะตัดขาดเป็นส่วนตัว ธุรกิจนี้คุณเป็นเจ้าของ อ่า แสดงว่าคุณได้ธุรกิจ upline ได้ได้ค่าสร้างสายงาน คุณเป็นแพลตินัมปั๊บ upline ได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เช่นยกตัวอย่างเหมือน อ่า น้องกวางชวนน้องมา พอน้องเป็นแพลตินัมปั๊บเนี่ย องค์กรนี้น้องเป็นเจ้าของไปเลย หลังจากนี้รหัสนี้น้องไปจดเป็นนิติบุคคลได้เลย จดเป็นอจกได้เลย รหัสนี้จะเป็นของน้อง น้องจะโอนจะขายจะย้ายใครก็ได้ เป็นมรดกให้ลูกก็ได้ ส่วน upline ได้ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เอามาคูณด้วยยอดของคุณ ถ้ายอดของคุณ ห้าแสน หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท หกเปอร์เซ็นต์ นี้ Amway จะจ่ายให้กับผู้แนะนำเป็นมรดกตกทอด หลังจากนี้เขากับเราก็จะแยกออกจากกัน เมื่อแยกออกจากกันแสดงว่า Amway เป็นลูกโซ่ไหมครับ ไม่เป็นลูกโซ่ ไม่มีหัวคิว ไม่มี ไม่มีใครเป็นลูกน้องใคร แล้วก็ไม่มีใครทำให้ใคร แต่ตอนแรก upline มาช่วยทำคุณ ยอดคุณก็จะไปรวมกับ upline แต่พอคุณเป็นแพลตินัมแล้ว คุณก็เป็น upline ที่เป็นเจ้าขององค์กรไปแล้ว ส่วน upline คุณก็จะแยกจากคุณ แต่ หกเปอร์เซ็นต์ นี้ Amway เป็นผู้จ่ายให้ upline คุณคือ สามหมื่น บาท ทุกเดือนเป็นมรดกตกทอด หลังจากนี้ยกองค์กรนี้ให้คุณ แล้ววันเวลาผ่านไป หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี ห้า ปี พวกนี้ก็โตนะครับ โตเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบ หก เดือน เขาก็เป็นแพลตินัมเหมือนกับคุณ พอเหมือนกับคุณปั๊บตำแหน่งชนกันแล้วครับ ส่วนลดก็ชนกันแล้ว ก็ upline ไม่ได้อะไรจากคุณแล้วครับ ธุรกิจก็จะแยกออกจากกัน แล้วทีนี้พวกนี้ก็เป็นแพลตินัมเขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจไป ส่วนคุณเราได้รับเงินมรดก หกเปอร์เซ็นต์ นี้จาก Amway แล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นี้ Amway ก็จะจ่ายเป็นมรดก หกเปอร์เซ็นต์ ไปคูณด้วยยอดทีม ถ้าทีมนี้มียอด ห้าแสน ก็เอาไปเลย สามหมื่น ทีมนี้มียอดล้านก็เอาไปเลย หกหมื่น เอาผมเฉลี่ย ทีมนี้มียอด ห้าหมื่น ห้าแสน ห้าแสน ก็ได้ สามหมื่น อ่ะ ถ้า สามหมื่น สามครั้งกี่หมื่น เก้าหมื่น แล้วจากกลุ่มลูกค้าเราได้อีกหมื่น แสดงว่าเรามีได้เดือนละแสนกับแปลนแปลนนี้เลย ถ้าเกิดมีคนเห็นด้วย สามคนและ สามคนนี้เป็นแพลตินัมขึ้นมา คุณได้เป็นตำแหน่งนักธุรกิจ Amway ระดับมรกต อ่ะทีนี้ถ้าคุณเป็นมรกตนะครับ พอคุณเป็นมรกตแล้ว เอาลบ upline ออกไปดีกว่านะ upline ไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้ว อ่า ทีนี้หลังจากที่คุณเป็นแพลตินัมแล้ว เครือข่ายทั้งหมดนี้เป็นของคุณ คุณก็เป็นเจ้าของเครือข่ายนี้ แล้วถ้าคุณมี downline สามคนเป็นแพลตินัม คุณเป็นนักธุรกิจในระดับมรกตได้เงินค่าตำแหน่ง สองแสน หกหมื่นห้าพัน บาท อ่า นี่คือค่าตำแหน่งมรกต รายได้รายเดือนก็เฉลี่ยแล้วเดือนละ หนึ่งแสน ต่อ ต่อเดือน แล้วก็ได้โบนัสสิ้นปี ปีละ หนึ่งแสน ทุกปี และก็ได้เที่ยวฟรี ทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง นี่คือเรื่องราวของการทำ Amway เป็นนักธุรกิจ Amway ระดับมรกต พอเป็นมรกตแล้ว คุณสามารถที่จะหยุดทำงาน รายได้ หกเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่หยุด หยุดทำงานแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นี้ เออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มขึ้นมา ถ้าเกิดมี downline สายลึกเป็นแพลตินัม ถ้าสายลึกเป็นแพลตินัม คุณก็จะได้ ห้าพัน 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 ได้เพิ่มโดยที่ไม่ต้องทำงานเพิ่ม ก็แปลว่าหยุด ก็มีรายได้ หยุดก็มีรายได้เพิ่ม ทั้งหมดนี้เป็นมรดกตกทอด ก็แสดงว่าหลังจากนี้เรื่องราวของชีวิตคุณก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคือมีเงินที่มากพอ ข้อที่สองคุณสำเร็จแล้วเสร็จเสร็จแล้วหยุดหยุดแล้วมีเวลาว่าง คุณได้กินของดีได้ใช้ของดี คุณมีสุขภาพดี ข้อที่สี่คุณได้เที่ยวฟรีทั่วโลก ข้อที่ห้าคุณมีเงินแล้วคุณสามารถทำบ้านสวยๆได้ไหม คุณสามารถซื้อรถงามๆขี่ได้ไหมครับ ชีวิตคุณมีความมั่นคงไหมอ่ามีความมั่นคงแล้วครับ หลังจากมั่นคงแล้วมีเงินเยอะแล้วหมดหนี้หมดสินไหมครับ หมดหนี้หมดสิน แล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณสำเร็จแล้ว รหัสนี้คุณโอนให้ลูกได้ก็เป็นมรดกให้ลูกด้วยนะครับ ข้อที่สิบถ้าเกิดว่าคุณมีความสำเร็จครบทั้งข้าวข้อ ชีวิตบั้นปลายของคุณก็จะเป็นคนที่มีอิสรภาพครอบครัวความหวังรางวัล ครบถ้วนในมิติของชีวิตที่สุขสำเร็จสุขสำราญ รหัสนี้เราตายกลายเป็นมรดก หลังจากนี้ถ้าเกิดจะทำต่อก็ทำนะครับ แต่พวกเราวันนี้ที่มานั่งกันอยู่เนี่ยมาเรียนรู้ให้ตัวเองเข้าใจวงกลมนี้เข้าใจชัดเจน แล้วก็แตกเป็นคนต่อไป แล้วหลังนี้เลือกสามคนที่มีความฝัน หลังจากนั้นก็ช่วยเหลือกัน เพราะสามคนนี้เป็นแพลทินัมห้าปีข้างหน้า พวกเราเป็นมรกตมีรายได้เดือนละแสน สบายไหม นี่คือชีวิตในฝันที่เรากำลังตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะทำธุรกิจ Amway เพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ เพราะถ้าผลลัพธ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตใครแล้วคนนั้นก็จะสุขสำเร็จสุขสำราญชีวิตเบิกบาน แล้วก็สบายมีความสุขตัวการนิรันดร์ขอให้พวกเรามุ่งมั่นขยันอดทน ทุกคนสำเร็จแน่นอนครับ ทุกคนทำได้ครับ สวัสดีครับ